สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยเรายังคงอยู่กับ PVP ในโหมด Chaos นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ เริ่มเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะหมดเวลาศึก Chaos แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้เพชรเพิ่มเติมนะครับ ก็อย่าลืมพยายามไต่อันดับ ranking กันด้วยนะ เพราะวันนี้วันศุกร์เหลือเวลาเล่นจริงๆเนี่ยอีกประมาณเพียงแค่ถ้าไม่นับวันนี้นะสองวันเต็มๆเท่านั้นเองนะครับ และสำหรับทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เพื่อนๆ เป็นทีมที่ค่าเขาเรียกว่าอะไรอะค่าจัดทีมรวมเนี่ยมันน้อยมากครับ สี่พัน แต้มจาก ห้าพัน แต้มเท่านั้นนะ ที่สำคัญเป็นทีมที่เอามา counter meta ช่วงนี้ได้ดีมากๆนะครับ ซึ่ง meta ช่วงนี้ถ้าเล่นเมื่อวานนะ วันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่า meta วันนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่เมื่อวานบอกเลยว่าเผ่านางฟ้ามันโคตรเยอะ ซึ่งเมื่อวานผมก็ค่อนข้างปวดหัวนะ เพราะโอกาสชนะเนี่ยประมาณแบบเล่นห้าตาชนะสามตาประมาณนั้นนะ แต่พอมาได้ทีมนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอกาสชนะมันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยเพื่อนๆ และช่วงต้นคลิปเพื่อนๆน่าจะเห็นสองตัวละครที่ผมปลุกพลังแท้จริงไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยเพิ่งมาปลดในคลิปนี้เลยนะ คือผมก็อยากให้เพื่อนๆดู full potential ของทีมทีมนี้นะครับ ว่ามันมีประสิทธิภาพมากขนาดไหนนะ จะเป็นทีม combo ยุคเก่าเลยก็ว่าได้นะทีมนี้ แต่ก็จะมีเปลี่ยนตัวละครนิดหน่อยครับ ซึ่งตัวละครที่ใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีเป็นไวคุงแล้วก็น้องหมู Hawk กับออสโลสีแดงนะครับ คู่นี้เนี่ยเหมือนเดิม แต่ตัวที่สามเนี่ยผมเปลี่ยนเพื่อนๆ คลิปก่อนหน้ารู้สึกว่าผมจะใช้เป็นกีเลนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมไม่ใช้เพื่อนๆ ผมใช้เป็นโกเทอร์แดงเลยนะครับ และ support ตำแหน่งที่สี่ ตอนนี้เนี่ยค่าพลังมันขึ้นมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถใช้นานาชีได้นะครับ ผมก็จะประยุกต์นะครับ รอบนี้ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกิลทันเดอร์สีเขียวแทนนะ ก็สำหรับอาหารที่กินนะครับ ทีมนี้ผมก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มพลังป้องกันครับ กินไม่ได้แป๊บนึงนะ ไม่ได้ศึกษาสูตรอ่ะต้องอันนี้ ก็บอกเลยว่าอาหารป้องกันเนี่ย ผมว่าค่อนข้างเหมาะสมกับทีมทีมนี้นะ เพราะต่อให้เราเปิดก่อนนะครับ ทีมเราก็ยังถึกในระดับที่รับได้นะสำหรับตัวละครช่อง sup ของแต่ละตัวนะครับ ไวคุงเนี่ยผมใช้เป็นทาเมียลแดงครับ ส่วนน้อง Hawk ผมก็เอา Elizabeth แดงมาซับความถึกเลยนะ ส่วนโกเทอร์ผมจะใช้เป็นลุงเทียเลยครับ เพราะโกเทอร์เนี่ยน่าจะบางที่สุดในนี้แล้วสำหรับ Hawk ออสโตสีแดงมันได้ buff เสริม stat ทุกอย่างจากไวคุง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็บอกตรงๆไม่รู้เหมือนกันว่า meta วันนี้เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราก็มาลองดูทีมนี้กันดีกว่าว่ามันจะรับมือได้หรือเปล่านะครับ พร้อมแล้วก็ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ อ่ามาครับโอ้เดี๋ยวทีมแรกเรามาเจอทีมแหวกเลย ดัดไข่มุกนะครับไม่ได้เจอเลยเนี่ย Elizabeth นี่ด้วย Elizabeth ฟานะก็เดี๋ยวผมเร่งเก็บเกรดเลยครับเดี๋ยว buff ฮอกจังก่อนนะครับ combo เราง่ายมากถ้าได้เปิดก่อนเนี่ยผมว่าค่อนข้างได้เปรียบนะ แล้วก็นี่เลยครับ ทักทายไปหน่อย เขากินหลบมาไหมเอาไม่กินหลบด้วยโอเค อุ้ยโอ้โหแต่ว่าเขามีทาเมียวแดงนะ แบบนี้อาจจะหยาบได้เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องดูว่าการ์ด buff โคเทอร์ขึ้นเปล่าโอ้โหไม่ขึ้นด้วยอันนี้แอบหยาบเพื่อนๆแอบหยาบผมลืมเช็คเลยว่าเขามีทาเมียวแดงนะไม่อย่างนั้นผมจะสลับการ์ดเฉยๆนะครับ ไม่เป็นไรอย่างที่บอกไปทีมเราผมว่าค่อนข้างถึกพอสมควรนะน่าจะไหว โอ้โหดูเพื่อนๆ <laughs> เลขข่าวล้วนๆนะครับ อ่ะพี่ดัดปลุกพลังแท้จริง ดีครับไม่เข้านะไม่คีสักดอกด้วย โอเคถ้างั้นก็น่าจะค่อนข้างโอเคนะแบบนี้ก็เดี๋ยวผมเก็บเกรดต่อเลยครับเดี๋ยวเก็บเก่าแล้วกัน อ่ะไปครับ โอเคต่อไปก่อน เอ้ยลืมอือหือ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบลืมนะก็คือดัตไข่มุกเนี่ยถ้า เราไม่ใช้การ์ดมันจะโดน debuff เพื่อนๆลดเกรดเมื่อจบ turn นะครับอันนี้ผมลืมเลยจริงๆคือไม่ได้เจอนานมากดัตไข่มุกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูดเขาเรียกว่าอะไรเราลดเกรดเขาได้นะน่าจะไม่มีปัญหาก็เดี๋ยวรอบนี้ผมต้องปลดเอ่อใช้โกเทอร์หนึ่งใบครับ แล้วก็ ลดเกรดแป๊บนึงนะผมแบบนี้ แล้วก็ลดเกรดครับ ไปไหนว่าใบนี้ โอเค หวังว่าเขาจะไม่รวมการนะคือถ้าไม่รวมเนี่ยน่าจะจบแต่ถ้ารวมเราก็อาจจะจบ ไม่หรอกมั้ง โอเค รวมวะ โอเคได้อยู่ครับได้อยู่มาอันติเราสองตัวนะครับแต่ว่าเขาปลุกพลังแท้จริงมาแล้วนะเมื่อกี้เราไม่ตายเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็น่าจะไม่ตายเพื่อนๆคิดว่านะคิดว่า <laughs> ดูความถึกดิโอ้ my god โคตรถึก โอเคถ้างั้นน่าจะจบแล้วเพื่อนๆแบบนี้ บอกเลยว่าจบครับไป ก็ถ้าเอาชัวร์นะเดี๋ยวผมตีไปก่อนหนึ่งดอกครับ แล้วก็กินแล้วก็อันติเก่าครับไป โอเค เฮ้ยมันกันไอ้นี่หรือเปล่าวะไม่เป็นไรผมว่าตาย อ่ะโอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเหมือนไม่กันด้วยนะ ถ้าของฮอกออสโซนี่คือมันไม่ใช่ debuff แล้วเพื่อนๆมัน teleport ไปต่างมิติเลยนะครับเรียบร้อย โอเค <laughs> เรียบร้อยครับ <laughs> เดี๋ยวเจอทีมเดิม โอ้ my god โอเคศัตรูยอมให้ครับ
面白かったぞ。
<laughs> เดี๋ยว <laughs> ดวงสมพงษ์เกิน เดี๋ยว โอเคเขาไม่ได้กินหลบมาปะ เพราะฉะนั้นผมใช้แค่นี้น่าจะได้นะ โอเคศัตรูยอมครับ <laughs> มาครับโอเคในที่สุดเปลี่ยนคนแล้วเพื่อนๆอ่ะเราได้เปิดก่อนนะครับก็ สวยเลยวายคุงติดลุ่มหลงนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมว่านี่เลยตัวที่เป็นปัญหาเรานะครับมันยั่วยูได้ โอเคเขาไม่ได้ใส่ทาเมียวแดงนะก็เดี๋ยวผมบัฟฮอกจังนะครับ แล้วก็ดูดเกตเหมือนเดิมไปครับ
これはどうだ？
มีหลบไหมอย่ามีเลย หลบหลีกด้วย โอ้โหมีหลบหลีกนี่ปัญหาเหมือนกันนะเอาจริง ไม่เป็นไรถ้าผมเก็บเขาได้ก็ผมเท่ากับว่าจะกินป่าได้อยู่ดีนะครับ หลักๆเลยคือตาหน้าเนี่ยเราต้องเก็บให้ได้เพื่อนๆซึ่งผมคิดว่าน่าจะเก็บได้นะเขาก็ไม่น่าถึกอะไรมากหรือเปล่า
遠慮せずかかってこい。
โอเคป้องกันยั่วยุ อย่าแรงมากพอ ได้อยู่ครับเล็งใคร อุ้ยเล็งเกาเหรอตายไปเนี่ย โอเคเกาผมถึก เอามาได้ครับแบบนี้ได้ไป ตายไหมไม่รู้อะต้องลองดูนะผมว่าตาย อาริโอนี่มันเลือดเท่าไหร่ แสนสองอ่ะ ลองดูครับตามแผน ตายปะตายเหอะเกา โอเค สวยงามครับ ไปเลยฮอกจัง เออบอกเลยป่าไม่ได้เดิน โอเคศัตรูยอมครับ
面白かったぞ。
มาครับตาสุดท้ายนะครับโอ้โหเราเจอไม่ระบุนะ เอ้ยแต่วันนี้คนค่าพลังน้อยๆทั้งนั้นเลยนะแสดงว่าทีมนางฟ้าผมว่ามันเล่นไม่ได้แล้วเพื่อนๆมันเลยเป็นแบบอย่างนี้นะดิมูรุเออผมว่าได้อยู่มั้งเดี๋ยวลองดูครับ ขอดูเฮเฮลจังก่อนใส่อาทามิเอลด้วย งั้นต้องหัวริมูรุไป
これはどうだ？
โห Hawk ผมจะตายไปเนี่ย คือมันจะโดน debuff เยอะมากเลยนะ อ่ะเขาคิดหลบมา ถือว่าสวยแล้วกัน โดนไปสาม stack โอเค คิดว่าไหว เพราะเราก็ถึกเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ถึก ตาหน้าเรามีถอน debuff ด้วยครับ โอเค <laughs> ไม่เข้า อ่ะไม่เป็นไร โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ มา เรา skill เดียวอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวผม อ่ะกินไปเลยครับ อืม อีกใบหนึ่งผม buff Hawk จังไปเลยดีไหมอ่ะผม buff Hawk จังไปเลยดีกว่า ไป ที่ผมใช้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เหมือนบังคับด้วยว่าเขาเนี่ยจะเหลือใช้การ์ดได้เพียงแค่สองใบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราดูดเกตตาหน้า ก็น่าจะ ulti ได้เลย เออ เก็บมาเยอะๆ ชอบอยู่แล้ว <laughs> ดูดิมันไม่เข้าเพื่อนๆ โอ้โห มันไม่เข้าแบบไม่เข้าเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บ merlin ครับ ก็เดี๋ยวดูดเกตนะ หนึ่งเกตสามเกตนะครับ สี่ห้าพอดี แล้วก็จิ้มมาเลย merlin น่าจะตาย คิดว่า อ่ะถ้าเอาชัวร์ก็จิ้มเบกไว้ครับ เดี๋ยวจิ้มลดเกตไว้ อ่ะลดเกตก็ได้ เผื่อรวมการนะ โอเค ตายปะโอ้โห ไม่น่าตายครับแบบนี้ อื้อหือน่าใช้โจมตีสามเท่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไหวครับไหว ไหวอยู่ ไหวอยู่ อ่า เขาน่าจะห้ามใช้การ์ดโจมตีหมู่นะครับ อันนี้ เออ ไม่เข้า ไม่เข้า มา <laughs> แบบนี้คิดแน่นอนบอกเลย ก็ถ้าเอาชัวร์นะ เดี๋ยวผมกินเฮลจังก่อนครับ แล้วก็ buff เกานะครับ แล้วก็ ulti เลย ไปครับ เราสายไม่รีบ เราสายค่อยๆเล่นอยู่แล้ว
これはどうだ？
ลาก่อน
これが本当の俺の。
เรียบร้อย ก็ข้างหลังสุดเขาเป็นเกานะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยบอกเลย โอเคศัตรูยอมครับ ก็มาครับตาสุดท้ายนะครับแถมให้อีกตาแล้วกันอ่าเรามาเจอนางฟ้าลูกผสมนะครับโหเดี๋ยวโดนลดเกาะด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าตายได้อะเนี่ย ประเด็นคือ Elizabeth เขาน่าจะแรงมาก โอเครีวายไม่แรงนะครับ <laughs> รีวายพอหยอง โหอันนี้แหละ ตัดเลือด เจ้าปัญหา เล็งใครโหเขาตีหมู่เลย เดี๋ยวก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ โอเคแต่เขาลดเกรดได้ไง Elizabeth ไม่เป็นไร Elizabeth เขาใส่นี่มาเปล่าขอเช็คก่อนนะ โอเคทามิเอลอยู่กับ Elizabeth นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผม buff ฮอกจังครับใช้หนึ่งใบดูดมาสาม gauge แล้วก็เดี๋ยวเราตีตอดไว้ก่อนโอเค
これはどうだ？
อ่าดูดมาครับ สาม gauge ตอดไปครึ่งหลอด โอเคทีมเราค่อยๆเล่นครับทีมเราค่อยๆเล่น ซึ่งทีมเขาเนี่ย ไม่มีลดเกรดนะยกเว้น Elizabeth ตัวเดียวเหมือนบังคับให้เขาต้องหวด Hawk ตัวเนี้ยตัวอื่นตีไม่ได้ เขาพยายามเล็งเกาผมนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเล็งเกาเหรอ <laughs> ถามจริง อ๋อเขามีอีกใบอ่ะโอเคโอเคเข้าใจได้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมลด damage ไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็หวดไปครับส่วนเกาอีกใบรวมไว้ดีไหม อ่ะรวมไว้โอเค อ่ะโอเคลดพลังโจมตีไว้ ค่อยๆครับค่อยๆ ที่เกาตายไม่เป็นไรนะแต่กลัวอย่างเดียวอ่ะคือข้างหลังถ้าเขามีตัวแบบฆ่าได้แล้วลดเกรดเนี่ยอาจจะหนักเราหน่อยแล้วรอบนี้เนี่ยเป็น turn สุดท้ายแล้วที่โดนลดเกาะของเอ่อ ludociel นะครับ โอเค นี่เขาจะเก็บให้ได้เลยว่ะ โดนมาเนี่ยอย่านะอย่านะ คิดว่าได้ถ้างั้น โอเคสวยครับเขาไม่มีนะ บอกเลยถ้าอย่างนั้นน่าจะจบเพื่อนๆน่าจะจบมา ไปครับกินไปเลยน้องเบ็ดคือน้องเบ็ดถ้าโดนกินเนี่ยก็น่าไม่น่ากลัวแล้วผมว่าแล้วก็ลด damage ไว้ครับ แล้วก็ตอดไปเหมือนเดิมชึบ เราต้องค่อยๆเล่นนะทีมเรา เอาจริงคือมันเล่นง่ายขึ้นเยอะเพราะว่าทีมเราเนี่ยมันถึกมากเพื่อนๆจริงๆได้ความสามารถของวายคุงมาเลยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเล่นไม่ได้แบบนี้นะ <laughs> โอเค บอกเลยตอนนี้เราโคตรถึกแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวผมรวมการฮอกจังไว้ทีมเขาเนี่ยไม่มีลดเกรดนะ Elizabeth มาใหม่ผมก็กินใหม่หายไปอีกสอง turn
さようなら。
กิวทันเดอร์นี่เป็นเป้าเลย แต่ถ้ากิวหายนี่ก็เป็นเรื่องอยู่ ไม่เป็นไร ได้ครับ มา อุ้ย ulti มาด้วย ผมใช้หนึ่งแล้วก็ลดเกรดฆ่าเลยดีไหม อ่ะ ตีหวดไว้แล้วกัน สอง สาม โอเคครับ ได้ อ่ะ ใช้ไปเลยแล้วกัน คือถ้าผมเก็บได้เนี่ย ก็สบายนะครับ เหมือนเขาหายไปอีกหนึ่งตัวนะ ตายปะ โอ้โห ไม่ตายเหลือทำไมวะเนี่ย อ่ะ โอเค อย่างน้อยเกิดใหม่ละ มา การ์ดเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ จริงๆ ทำอะไรไม่ได้เพื่อนๆ แต่การ์ดกิวทันเดอร์มันลบไปไหนเนี่ย
さようなら。
โอเค หนึ่งใบครับ สองใบแล้วไง ก็ไปครับ เหมือนเดิมครับ เราก็เล่นเหมือนเดิมนะ อ่ะ ใช้ไปเลย เจอทีแบบนี้นี่ศัตรูแบบหงุดหงิดแน่นอนอ่ะ หินกิ้งวิ่งปะทะ <laughs> อ่ะ เรียบร้อยครับ ตาหน้าเกตมาอีก เดี๋ยวขึ้นอดทน เฮ้ย ตายปะเนี่ย อย่าตาย โอเค กิวผมขอบคุณมาก โอ้โห เขาสู้สุดใจจริงอะเนี่ย น่าจะตายแล้วล่ะผมว่า ตายไหม ตายดิ เอ้ย เขาถึกเอาเรื่องอะเนี่ย ทำเป็นเล่น อ่ะ ไม่เป็นไร Elizabeth เขาเนี่ย ตายยังวะ น่าจะตายไปแล้วนะ ผมว่ากลับมาก็กลับมาแบบตายแล้วนะครับ
今日。
โอเค หนึ่งใบ เป็นเกมยื้อเฉยเลย
なんて汚ねえんだ。
คลิปนี้ได้คลิปยาว หวดมาครับ ลาก่อนน้องเบ็ด <laughs> เรียบร้อยครับ สู่สวรรค์นะ ก็มา เดี๋ยวผมขอดูหน่อยแล้วกัน stat หมูผมแต่ละตัวนะครับ อันนี้คืออยู่แค่สองตัวเลยนะ โอ้โห เพื่อนดู stat นี่นะครับ ป้องกันจะสองหมื่นนะ บอกเลยผมเล่นไม่ประมาทอยู่แล้ว เออ กินไปก่อน ไว้คุ้ง เรียบร้อย แสนแปด ด้านหลังเขาตัวอะไร อ๋อ เขามี escanor เดี๋ยวจะสีแดง โอเค เขายอมแล้วครับ <laughs> เรียบร้อย อุ้ยบวกสามสิบหกด้วยนะแสดงว่าคนนี้เนี่ยคะแนนเยอะเพื่อนๆโอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับทีม Hawk Oslo สีแดงยุคเก่าแต่เป็นเวอร์ชั่นแบบอัปเกรดปี สองพันยี่สิบสี่ นะและบอกเลยจากที่ผมดูประสิทธิภาพของทีมนะผมว่าทีมนี้เนี่ยน่าจะได้ใช้ใน พี วี พี ศึก Chaos แบบยาวๆนะครับผมก็เลยตัดสินใจปลดปลุกพลังแท้จริงให้กับทางน้องวายแล้วก็ Hawk กับออสโลสีแดงตัวเก่าที่เพื่อนๆเห็นในช่วงต้นคลิปนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
それだけのこと悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニ